พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคม สัปดาห์ที่ สาม เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า บทอ่าน จากหนังสือผู้วินิจฉัยบทที่ สิบสาม ข้อ สองถึงเจ็ด และข้อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ในครั้งนั้น มีชายคนหนึ่งชื่อมาโนอาเป็นคนเผ่าดานชาวเมืองโสรา ภรรยาของเขาเป็นหมันไม่มีบุตร ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าปรากฏแก่หญิงผู้นี้กล่าวว่า ท่านเป็นหมันไม่มีบุตร แต่บัดนี้ท่านจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงระวังอย่าดื่มสุราเมรัยใดๆ อย่ารับประทานอาหารที่มีมลทิน เพราะท่านจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย อย่าให้ใบมีดมาโกนศีรษะของเขา เพราะเด็กคนนี้จะเป็นนาสีถวายแด่พระเจ้าตั้งแต่ยังอยู่ในครรภ์ของมารดา เขาจะเริ่มช่วยชาวอิสราเอลให้พ้นเงื้อมมือของชาวฟิลิสเตีย หญิงคนนั้นก็ไปบอกสามีว่า คนของพระเจ้ามาหาดิฉัน เขามีใบหน้าเหมือนทูตสวรรค์ของพระเจ้าน่าเกรงขามมาก ดิฉันไม่ได้ถามเขาว่ามาจากไหน ทั้งเขาก็ไม่ได้บอกนามของเขาให้ดิฉันทราบ แต่เขาบอกดิฉันว่า ท่านจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย อย่าดื่มสุราเมรัยใดๆ และอย่ารับประทานอาหารที่มีมลทิน เพราะเด็กจะเป็นนาสีถวายแด่พระเจ้าตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาจนถึงวันตาย หญิงคนนั้นคลอดบุตรชายและตั้งชื่อให้ว่าแซมสัน เด็กน้อยเจริญวัยขึ้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพระพรเขา พระจิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเริ่มดลใจเขา บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่หนึ่ง ข้อ ห้าถึงยี่สิบห้า ในรัชสมัยของกษัตริย์เฮโรดผู้ปกครองแคว้นยูเดีย สมณะผู้หนึ่งชื่อเสคาริยา ประจำเวรในหมวดของอาบียา มีภรรยาชื่อเอลิซาเบธ จากตระกูลสมณะอาโรน ทั้งสองคนเป็นผู้ชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ปฏิบัติตามบทบัญญัติและข้อกำหนดทุกข้อของพระเจ้า โดยไม่มีข้อตำหนิ แต่สามีภรรยาคู่นี้ไม่มีบุตร เพราะนางเอลิซาเบธเป็นหมัน และทั้งสองคนชรามากแล้ว วันหนึ่ง เสคาริยากำลังปฏิบัติหน้าที่สมณะเฉพาะพระพักตร์ตามเวรในหมวดของตน ตามธรรมบัญญัติของสมณะ เขาจับสลากได้หน้าที่เข้าไปในพระวิหารของพระเจ้าเพื่อถวายกำยาน ขณะที่มีการถวายกำยาน ประชาชนที่มาชุมนุมกันต่างอธิษฐานภาวนาอยู่ภายนอก ทันใดนั้น ทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระเจ้าปรากฏองค์ยืนอยู่เบื้องขวาของพระแท่นถวายกำยาน เมื่อเสคาริยาเห็นก็รู้สึกวุ่นวายใจ และมีความกลัวอย่างมาก แต่ทูตสวรรค์กล่าวแก่เขาว่า เสคาริยาอย่ากลัวเลย พระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้ว เอลิซาเบธภรรยาของท่านจะให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ท่านจะตั้งชื่อเขาว่ายอน ท่านจะมีความชื่นชมยินดี และคนจำนวนมากจะยินดีที่เขาเกิดมา เพราะว่าเขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่เฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า เขาจะไม่ดื่มเหล้าองุ่นหรือสุราเมรัยเลย เขาจะรับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยมตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา เขาจะนำบุตรหลานของอิสราเอลจำนวนมากกลับมายังองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเรา เขาจะมีจิตใจและพลังของประกาศกเอลียา มาเตรียมรับการเสด็จมาของพระองค์ เพื่อทำให้บิดาคืนดีกับบุตร และทำให้ผู้ไม่เชื่อฟังกลับมีจิตสำนึกของผู้ชอบธรรม เป็นการเตรียมประชากรให้พร้อมที่จะรับเสด็จองค์พระผู้เป็นเจ้า เสคาริยาจึงถามทูตสวรรค์ว่า ข้าพเจ้าจะแน่ใจเรื่องนี้ได้อย่างไร ข้าพเจ้าชราแล้ว และภรรยาของข้าพเจ้าก็อายุมากแล้วด้วย ทูตสวรรค์จึงตอบว่า ข้าพเจ้าคือกาเบรียล ซึ่งเฝ้าอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า พระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาพูดกับท่าน และนำข่าวดีนี้มาแจ้งให้ท่านทราบ แต่ท่านไม่เชื่อคำของข้าพเจ้า ซึ่งจะเป็นจริงเมื่อถึงเวลากำหนด ดังนั้น ท่านจะเป็นใบ้จนถึงวันที่เหตุการณ์นี้จะเป็นจริง ขณะนั้น ประชาชนกำลังคอยเสคาริยาอยู่ รู้สึกประหลาดใจที่เขาอยู่ในพระวิหารนาน เมื่อเขาออกมาและพูดไม่ได้ ประชาชนจึงเข้าใจว่า เขาเห็นนิมิตในพระวิหาร เขาทำได้เพียงแสดงท่าทางแต่พูดไม่ได้ เมื่อหมดวาระทำหน้าที่ในพระวิหารแล้ว เสคาริยาก็กลับไปบ้าน ต่อมาไม่นาน นางเอลิซาเบธภรรยาของเขาก็ตั้งครรภ์ นางเก็บตัวอยู่ในบ้านเป็นเวลาห้าเดือน นางกล่าวว่า พระเจ้าทรงกระทำเช่นนี้เพื่อข้าพเจ้า บัดนี้ พระองค์พอพระทัยช่วยข้าพเจ้า ให้พ้นจากความอับอายที่ข้าพเจ้ามีต่อหน้าคนทั้งหลายแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระศรัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ บทอ่านทั้งสองบทที่เราฟังอ่านกันในวันนี้มีเนื้อหาสาระตรงกัน เรื่องราวการเกิดของแซมสันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำ แม่ของแซมสันที่เป็นภรรยาของชาวเมืองโสรา ชื่อมานัวเป็นหมัน ไม่มีบุตร ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าปรากฏมาหาหญิงผู้นี้ นางลิซาเบธก็เป็นหมันและไม่มีบุตรเช่นกัน ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ปรากฏมาหาเสคาริยาและบอกข่าวดีให้ทราบ สิ่งที่เหมือนกันก็คือจงระวังอย่าดื่มเหล้าองุ่นและของมึนเมา อย่ารับประทานของที่มีมลทิน เพราะว่าเจ้าจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรเป็นชาย อย่าให้มีดโกนถูกศีรษะของเขาเลย เพราะเด็กคนนี้จะเป็นนาสี คือถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา และเขาจะเริ่มช่วยชาวอิสราเอลให้พ้นจากเงื้อมือของชาวอียิปต์ ยอห์นผู้ทำพิธีล้างก็เช่นเดียวกัน เขาเป็นผู้ที่ได้รับการเจิมขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วคำของทูตสวรรค์ก็บอกเช่นเดียวกันว่า คนคนนี้เด็กคนนี้จะไม่ดื่มเหล้า และจะเจริญชีวิตที่เป็นความหวัง เขาจะไม่ดื่มสุราเมรัย ทั้งแซมสันและยอห์นมีพระจิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าประทับอยู่ เมื่อพระจิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าประทับอยู่เขาก็ทำอัศจรรย์มากมาย กับยอห์นผู้ทำพิธีล้างทูตสวรรค์ได้สัญญาว่า เขาจะนำลูกหลานอิสราเอลมากมายกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า และจะเป็นผู้นำหน้าพระองค์โดยมีจิตตารมณ์ และอำนาจอย่างท่านประกาศกเอลียา ทำให้จิตใจของพ่อลูกหันหน้าเข้าหากัน ทำให้คนดื้อด้านเปลี่ยนจิตใจมาเป็นคนดี เตรียมประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้าไว้พร้อมเพื่อรับพระองค์ ความตายของแซมสันและยอห์นผู้ทำพิธีล้างแตกต่างกันอยู่บ้าง แซมสันตายเมื่อเขาถูกมัดอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง ขณะที่ประชาชนชาวฟิลิสเตียกำลังเฉลิมฉลอง ทานเลี้ยงกันเพราะชัยชนะที่เขาสามารถจับแซมสันมาผูกไว้ได้ เวลานั้นองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้เขามีกำลังแรงขึ้นมาอีก เมื่อผมของเขาขึ้น เขาได้เขย่าเสาของบ้าน และทำให้คนตายเป็นจำนวนมาก ส่วนยอห์นผู้ทำพิธีล้างก็ถูกตัดสินให้ถูกประหารชีวิตในงานเลี้ยง เมื่อกษัตริย์เฮโรดจัดงานเลี้ยงและบุตรหญิงของนางเฮโรเดียสได้ออกมาเต้นรำ กษัตริย์เฮโรดก็ได้พลั้งปาก เผลอพูดออกมาไม่ว่าจะด้วยอาการมึนเมาหรือไม่ก็ไม่ทราบ แต่ตัวเองได้สัญญาว่าจะให้ แม้แต่ครึ่งหนึ่งของอาณาจักรแก่หญิงผู้นี้ และตามที่เราทราบดีว่านางได้ขอศีรษะของท่านยอห์น และเขาก็ได้ถูกตัดสิน ประหารชีวิต บทบาทของผู้นำหน้าผู้นำทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นบทบาทที่มีพระจิตเจ้าประทับอยู่ และพระจิตเจ้านั้นเป็นพลังที่ทำให้เขาทำงานของพระองค์ได้ ผู้ที่นำทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าถูกฆ่าเป็นมรณสักขี คนที่เตรียมทางของพระองค์ต้องประสบความยากลำบาก ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่มีสิ่งใดที่เราได้รับมาเปล่าๆจำเป็นต้องจ่ายในทุกเรื่อง การจะเป็นผู้นำสารขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็เช่นเดียวกัน ขอพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นแสงสว่าง เป็นแรงบันดาลใจแก่เราที่ทำงานเพื่อนำสารของพระองค์ไปในที่ต่างๆ จะได้ตระหนักถึงความจริงข้อนี้ คือเราอาจจะประสบความยากลำบาก ความเหน็ดเหนื่อยในการทำงานนำสารขององค์พระผู้เป็นเจ้าไปสู่ผู้คน และที่สำคัญถ้าเรามีพระจิตของพระองค์ประทับอยู่ พลังอำนาจของพระจิตเจ้าที่อยู่ในเรานั้นจะแสดงฤทธิ์ออกมาให้กับผู้คนต่างๆ เขาได้รับประโยชน์และความดีก็เกิดขึ้นมากมาย ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวาจาทรงชีวิต ขอพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าช่วยเราให้มีพลัง ในการที่จะประกอบพันธกิจ นำสารของพระองค์ต่อไปด้วยความยินดี ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน